สวัสดีครับ วันนี้ผมตาคองวาไรตี้อยู่ที่ สถานีรถไฟบางสะพานน้อยครับ วันนี้ผมจะพามาชมบรรยากาศรถไฟเข้าสถานีชานชาลาที่สถานีบางสะพานน้อยครับ ซึ่งก่อนที่รถไฟจะมาถึง ผมจะพามาชมบรรยากาศรอบๆบริเวณสถานีก่อนครับ สถานีบางสะพานน้อยแห่งนี้ได้สร้างขึ้นมาใหม่ เพื่อรองรับกับรถไฟรางคู่ที่กำลังจะเปิดใช้เร็วๆนี้ครับ ซึ่งบริเวณอาคารสำหรับผู้โดยสารที่สร้างขึ้นมาใหม่นี้ดูสวยงามมากทีเดียวครับ และบริเวณนี้ยังสร้างอาคารสำหรับสินค้าโอท็อปไว้รองรับด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้เปิดใช้บริการนะครับ ผมว่าเปิดใช้บริการเมื่อไหร่ที่นี่น่าจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของชาวบางสะพานน้อยเลยทีเดียวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูก่อนเราไปก่อนที่นี่
ขบวนรถไฟที่กำลังจะเข้าชานชาลาที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ
รถอะไรอะ
ขบวนรถจากใต้กำลังจะขึ้นสู่กรุงเทพนะครับ
รถไฟมันยังไม่มามันไปอยู่ฝั่งนู้น
ผู้โดยสารที่นี่ก็ดูไม่ค่อยเยอะครับ อาจจะดูบางตาไปหน่อยครับ
โอ้โหเสียงดังไม่เห็นอยู่
ไปนะ
เสียงดังมาก
โดยรวมแล้วผมว่าสถานีแห่งนี้ค่อนข้างจะดูดีมากเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสะดวกสบาย และสะอาด ที่สำคัญรอบๆสถานีแห่งนี้ทัศนียภาพค่อนข้างจะสวยงามมากเลยทีเดียวครับ
เห็นคนเดินไหมโอ้
และที่นี่ก็คือสถานีรถไฟบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
แล้วเขาไม่ส่งหมวกให้ไม่ส่งไปหรอพี่
ไงประวานผมแล้ว
ฮะ ไม่มีตำรวจคนเดียว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดเก้าสิบโล สิบโล
มีกี่คน มีตำรวจกี่คน
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าถูกใจก็กดติดตามด้วยนะครับ